นี่ค่ะยิ้มแย้มทำตั้งแต่เหลืออีกสี่ห้าเดือนยิ้มแย้มทำมานาน ดูสิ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 
เอาโอ้ยเลียเอ่งน้ำเลย สวยจังเลยน่ารัก
สวยไหมคะแต้มสวยไหม
สวยมาก น่ารักมากใช่ไหมล่ะ
YimYam TV.
หนูยิ้มหนูแย้มตื่นได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ หนูยิ้มหนูแย้มรู้หรือเปล่า วันนี้คือวันอะไร
อ่า
วันที่สามตุลา คือวันอะไรให้ทาย วันเกิดของซีซี่เลม่อน เอ้ย วันนี้ซีซี่เลม่อนครบหนึ่งขวบแล้วนะ เอ้ยหนึ่งปีวันนี้แล้ว แม่ปุ๋ยเย้แม่ปุ๋ยจะมาชวนหนูยิ้มหนูแย้มไปทำเค้กให้ซีซี่เลม่อน
Okay.
ส่วนนี้มีการ์ดให้ซีซี่เลมอน
Wow.
อ๋อหนูแย้มมีการ์ดให้ซีซี่เลม่อนด้วยเหรอ
Aha.
โอเคงั้นเดี๋ยวให้หนูยิ้มหนูแย้มไปแต่งตัวก่อนนะคะเดี๋ยวไปทำเค้กกันค่ะ
ใคร
แต่งตัวเสร็จหรือยัง
Yes.
เราจะมาทำเค้กกันแล้วนะคะ ปีนี้เราจะทำเค้ก น้ำแข็งให้ซีซี่เลม่อน นู่นนู่นมานู่นมานู่น ซีซี่เลม่อน
ยาย
จ้าเอสุขสันต์วันเกิดนะ สุขสันต์วันเกิดนะ
สุขสันต์วันเกิดเจียชิชี่เลมอน
สุขสันต์วันเกิดนะ
หนูอายุครบหนึ่งขวบแล้ว
อายุครบหนึ่งขวบแล้วสุขสันต์วันเกิดนะ
เลมอนไปเอาอะไรมาเคี้ยวอ่ะ
จ้าเอ
เลมอนไปเอาอะไรมาเคี้ยว
โตขึ้นเยอะเลย
วู้ฮู้
จาก ครั้งแรกที่ไปเจอนะคะนี่เดี๋ยวให้น้องๆดูนะครั้งแรกที่ไปเจอเป็นแบบนี้เลยตัวเล็กนิดเดียวเอง พอครบหนึ่งปีมาตัวโตขึ้นเยอะมากเลยนะคะหนูยิ้มเดี๋ยวเราจะทำเค้กน้ำแข็งให้ซีซี่เลม่อนเพราะกินเท่าไหร่ก็ได้กินเยอะแค่ไหนก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นน้ำเปล่าแม่ปุ๋ยเตรียมนี่เลยแม่พิมพ์เค้กให้เรียบร้อยหนูยิ้มหนูแย้มก็เอามาเติมน้ำได้เลยค่ะหยิบมาเติมน้ำเลย
ตอนเย็น น้ำก๊อกเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะน้องชอบกินน้ำก๊อกเป็นที่สุด
หนึ่งตัวจะมีอยู่สามบล็อกนะ
นั่น
คือใหญ่กลางเล็ก
อันนี้
โอเคตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
พอยังเปิดค่ะ
ได้เลยค่ะ ได้ไหมไหวไหมสูงนะสูงนะ สูงนะแม่ปุ๋ยช่วยแม่ปุ๋ยช่วย
ไอ้น้ำมันไหลจากข้างล่าง
เย้ยเย้ยเย้ย อ่าหนูยิ้มหนูแย้มทำเค้กให้ซีซี่เลม่อนเองเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะแช่ในช่องฟรีซนะคะให้น้ำมันแข็งตัวนะคะตอนนี้เย็นค่ำมืดแล้วนะคะ ถึงเวลาที่จะต้องมาฉลองวันเกิดให้ซีซี่เลม่อน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday นั่นจับหูกันแล้วจับหูกันแล้ว
นี่ค่ะยิ้มแย้มทำตั้งแต่เหลืออีกสี่ห้าเดือนยิ้มแย้มทำมานานแล้ว
อ๋อทำก่อนหน้านี้สี่ห้าเดือนแล้วนะพ่อบอมอ่ะแขวนแล้วหาแขวนหาที่แขวนแล้วไหนขอดูป้ายหน่อยสิ
เออ
Happy birthday ซีซี่เลมอนนะคะ เอ๊เดี๋ยวเราวางตรงนี้ก็ได้นะนี่ไงนี่ได้แล้ว
วู้ฮู้
ซีซี่เลมอนอยากกินขนมเค้กไหม
มาเร็วขนมเค้กให้
ป่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมขนมเค้กให้ซีซี่เลมอนก่อนนะจ๊ะ อยากจะบอกอะไรให้เค้ก ของซีซี่เลมอนแม่ปุ๋ย ใส่อะไรเพิ่มลงไปด้วย
หืม อันนี้เหรอ
อ่าลงมาลงมา อะไรอะไรเอาลงมาเลยพ่อบอมต้องระวังเดี๋ยวตกใส่เท้าได้
สตรอเบอรี่
โอ้โหตกใส่เท้าได้หนักหนัก
ค่ะหนัก
นี่มันสีเหรอ
หนักหนัก อ่ะช่วยกันถือช่วยกันถือ
เฮ้ ย
สีสี
ไปเลยหนูเย็บ
หาเด็กๆตื่นเต้นกัน
ไปเร็วหนูเย็บไปถือเลยเย็นเย็นเย็นไปเลยเลยลูกเลย
ไม่ เหมือนกับตอนเช้าแค่แด
ว้าว
นี่ของของหนึ่งคนของหนึ่งตัว
เอาหนึ่งเซตหนึ่งเซตคืออย่างนี้
ใช่ค่ะ
ใจ
อ่ะแม่ปุ๋ยแล้วจะทำยังไงอ่ะ
อ่า
ดารีนานุก้น
เราจะต้องเอาเค้กน้ำแข็งออกจากแม่พิมพ์ก่อนนะคะซึ่งเอ๊ทุกคนอาจจะงงว่าอุ้ยทำไมใส่สีให้ซีซี่เลมอนใช่
แม่ออกแล้ว
เฮ้ยไม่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 
ไหม ทำไมใส่สีให้เลมอนใช่ไหม
เพราะอะไร
เพื่อสีสันสดใสน่าทาน
อ๋อเฮ้ยต้องทำอย่างนี้
แม่ปุ๋ยใส่น้ำเฮลบูบอยลงไปแต่น้ำไม่มีความหวานนะคะมีแต่กลิ่นที่หอมชวนกินเฉยๆค่ะ
อืม
มันเป็นน้
คว่ำใช่ไหม
นี่เป็นสีเขียวค่ะความได้เลยค่ะชั้น
ำดูดแล้ว
อ่ะ
ที่หนึ่งนะชั้นข้างล่างนะ ใจเย็นค่ะเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
ใจเย็นใจเย็น
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วไปยกอีก
เห็นไหมหนูยิ้มต้องทำอย่างนี้ครับหนูยิ้ม
จ้าดา หนูยิ้มมาแล้วหนูยิ้มมาแล้ว
เบาๆเบาๆ
สีนี่อย่าไปยุ่ง
อุ้ยหอม
หอมไหมหอมหอมหอมไหม
หอม
ใส่น้ำเฮลบูบอยสีเขียวค่ะ
เฮ้ยหอมมาก
ใส่เพื่อเพิ่มสีสันเพิ่มกลิ่นเฉยๆไม่มีรสชาตินะคะ
สีชมพูอ่ะมันไม่
น้องหมาสามารถทานได้ค่ะ
ยิ้มลงยัง ลงยังยิ้มนั่นไง
เฮ้ย
อุ้ยมันเอียง
ไม่เป็นไรค่ะ
มันอ่าหรือเอาฟัง
เสร็จแล้วก้อนที่สองค่ะมาแล้วก้อนที่สองมาตรงนี้ก้อนที่สองค่ะ
ไปยกอีก ไปยกไว้นะคะยกไว้ยกไว้
เอายกไว้ยกไว้อุ้ยของหนูยิ้มมาแล้วออกไว้
นี่
เอาเลย
ได้แล้วก็ที่ถามจะได้แล้วค่ะ
เย้
อุ้ย
อุ้ยของซีซี่เลมอนมีมีมีของซีซี่มีมีแอ่งน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย
อ่ะ อ่ะต้องหมุนหมุนหน่อยนึงหมุนหมุนก่อนแล้วก็ไปไว้
ชิ้นข้างบนสุดมีความพิเศษแม่ปุ๋ยใส่
สตรอเบอรี่
ระวังตรงนี้สิเผื่อมันหลุด
อะไรลงไปเอ่ย ไหนขอดูตของใครได้บ้างคะ
สตรอเบอรี่ อ่า
แม่ปุ๋ยเติมสตรอเบอรี่กับเซเลอรี่ลงไป
หมุน
สตรอเบอรี่นี่เหรอ
เพื่อ ใช่ค่ะสีเขียวๆเป็นเซเลอรี่หั่นนะคะสีแดงเป็นสตรอเบอรี่
นั่นไง
เฮ้ยสวยจังเลยน่ารัก
สวยไหมคะป้อมสวยไหม
สวยมาก
น่ารักมากใช่ไหมล่ะ
แต่ของยิ้ม
อ่ะแม่ปุ๋ยจะให้ดูใกล้ๆนะคะเค้กวันเกิดของซีซี่เลมอนครบหนึ่งขวบนะคะ เป็นเค้กสามชั้นเป็นเค้กน้ำแข็งนั่นเอง สตรอเบอรี่เป็นสตรอเบอรี่นะคะเป็นผลไม้นายเจ้าของวันเกิดพร้อมหรือยังนี่นี่โอ้ยอยากอยากกินอยากกิน
ชามือมาก
อ้าวมาแล้วมาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวแล้วใจเย็นมาแล้ว
Happy birthday to
มาแล้ว To you
นี่ของเลมอน
you Happy birthday to
Happy birthday to you
เท่มาก
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เออไปไป กัดกินไปไปเข้าไปกัด
มามา ดูสิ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 
เอาโอ้ยเลียเอ่งน้ำเลยอ่าอย่างนั้นแหละปล่อยเลยอยากกินตรงไหนอยากกินสีอะไรกินเลยเลียใหญ่เลย
นี่ของเองน้ำเขียว
เฮ้ย ดู แม่ปุ๋ยอยากจะให้ดูค่ะแม่ปุ๋ยอยากจะให้ดูดูเลมอนก็เลียเค้กวันเกิดของตัวเองดูแต่ละตัวจะเอ๋ อ่ะตามสบายเลยอ่ะตามสบายเลยค่ะ
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
ยังไปนี่นี่สิ
มันกินไม่หมดหรอกปล่อยมัน
อ่ะตามสบายเลยค่ะ
ตามสบาย
ตามสบายเลย
เออ
อุ้ยน้องมันเย็นน่ะ
เอาผ้าต้องเอาผ้าเช็ดเท้ามันหน่อยปล่อยมัน
อ่ะไม่เป็นไรตามสบายเลยจ้ะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะอุ้ยซีซี่กำลังโหซีซี่เอาลิ้นอ่ะเข้าไปในรูที่มันเอ็นเป็นแอ่งน้ำเลยอ่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะมันกัดค่ะ
โอ้โห
เลมอนกัดของซีซี่นะ
แล้วไม่กินสตรอเบอรี่นี่เนาะนี่นี่นี่เนี่ย
หน่วยน้ำของซีซี่นะ
อ่ะ ตาเลมอนบ้างโหดูลิ้นเลมอนทุกคนดูโอ้โหใหญ่เลย
เฮ้ยดู
ใหญ่เลย
ตรงเนี้ยมีน้ำน้ำหายหมดแล้วน้ำไปอยู่ข้างล่าง
<laughs> เวลาอากาศร้อนๆนะคะแม่ปุ๋ยก็จะเอาน้ำแข็งนะคะไปให้ซีซี่
โอ้
เลมอนกัดแล้วเลมอนกัดแล้ว
เลมอนกินนะคะ อุ้ยกินแล้วเลมอนเลมอนชอบไหม
น้ำเลมอน
ดูซีซี่ใช่เท้าเขี่ย
เลมอนชอบไหม อือหือ
คงจะชอบน้ำแข็งมากกว่า
โอ้โห <laughs> โอ้ย
โอ้ยตกใจอ่ะ
ซีซี่ใช้เท้าหน้าเขี่ยเขี่ยเลย
<laughs> เออนั่งลงเออนั่งลงเอ
นั่งเองตกใจเอง
อ
อ้าวนั่งนั่งใจเย็นอ้าวนั่งเลยเลมอนเออนั่งอย่างนั้นแหละน่ารัก
นั่งลงเออ
อือดูดูทุกคนหันก้นให้พี่ก้องด้วยนะดูหันก้นให้แม่ปุ๋ยด้วยนะไม่สนใจเลยด้วย
สนใจเลย โอ้
สนใจแต่เค้กแตกแล้วเนี่ย
โอ้โห
เลมอนดูเหมือนอยากได้ชิ้นนั้นนะ
โอ้โหมาแย่งกันมาแย่งน้ำแข็งกัน
นี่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 เราจะต้องยืนถือให้น้อง
โอ้โห
อืมอืมอันนี้น้ำแข็งหล่นมาเต็มพื้นเลยกินตรงนี้กินในถาดดีกว่าสะอาดกว่าเออเลมอนกินเลย
เฮ้ยยิ้มปล่อยมันแน่มันกำลังจะพยายามนั่นน่ะนี่นี่นี่ดูซิซี่
เลมอนกินเลย โอ้ โอ้โหดูสิสิ
ดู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 
ดูดูสิสิดู
ดู
โอ้โหโอ้โหทำไมหัวสั่นหัวหัวอย่างนั้นอ่ะ
แล้วก็จะแย่งกันทำไมดูนี่กันเยอะแยะดู
โอ้ยดูลื่น แล้วพื้นลื่น เฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่ไม่ไม่
มานี่
ไม่ไปนู่นไปนู่นเอากัดกันแล้ว
ไปมันไปมันไปมันอ่ะ
เฮ้ยซีซี่ไปแล้วซีซี่ไม่ชอบเหรอเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มาแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วดมดมดม
เห็นเค้กเหลือแค่สองก้อน
คอย
รอรออ้าวมาแล้ว
นี่ไปละลายน้ำมาให้ตอนนี้มือสัมผัสเป็น้ถึงสตรอเบอรี่เลย
เฮ้ ย เฮ ย โอ้เห็นไหมเห็นไหมเนื้อสตรอเบอรี่กับสตรอเบอรี่โผล่มาแล้วพร้อมยังพร้อมหรือยังเปิด
อ่ะนี่ดินี่ดิ อ่ะ
Let's go!
มา
กันแล้ ว
คนละอัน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 
นี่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 
มานี่มานี่มานี่
เลมอน
เอาเลมอนเข้าไปในในถาดแล้วตอนนี้
อ่าตอนนี้คือ
อ่ะอ่ะคนละตัวคนละตัวคนละตัวอ่ะคนละชิ้นคนละชิ้นอ่ะ
สนุก อ่ะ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 นี่อ่ะ
อ่ะแยกเลยโอเคอ่ะกินของใครของมันเลย
แบ่งกันแบ่งกันนี่มี celery
เฮ้ยรสชาติเป็นยังไงอร่อยไหม นะ
ไปมันไปมันไปมันไป
ไม่เป็นไรปกติมันชอบแย่งกันกินแย่งกันกินอาจจะอร่อยก็ได้
อืม
เดี๋ยวก็มาแย่งกันกินอีกชิ้นนึง
อ่ะเดี๋ยวพริกพริกฝั่งนี้พริกฝั่งนี้พริกฝั่งนี้
เฮ้ยเลมอนได้กินแล้วนะเลมอนได้กินอะไรอ่ะ
พริกฝั่งนี้เป็น celery
กับสตรอเบอรี่
อืม
เฮ้ยซีซี่ชอบไหม อ่ะอ่ะอ่ะมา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 
เร็วพยายามหน่อย
ซีซี่พยายามหน่อยซีซี่พยายาม เลมอนไม่พยายาม
กินเลยกินเลยเลมอน
เฮ้ยซีซี่กินใหญ่เลยซีซี่ชอบแบบนี้หรอเดี๋ยววันหลังแม่ทำให้กินนะ นี่กัดใหญ่เลย กินสตรอเบอรี่ใหญ่เลย
จับให้จับให้
เอานั่งลงนั่งลงนั่งลงเย้
อ่ะนั่งลงอ่ะช่วยน้องหน่อยช่วยน้องหน่อยเร็ว
นั่งแบบนั้นแหละเลมอนไปไหน
มาเลมอนมาเลมอนมาโอ้
เลมอนไปกินก่อนไปกินก่อน
เลมอนนั่งเร็ว ชอบไหม
อ่าดูหน่อยแย้ม
เลมอนชอบไหม
ช่วยทำให้ซีซี่กินได้ง่ายเพราะ
อืม
แต่ซีซี่กิน
น้องจะไม่ต้องกินสตรอเบอรี่ของชิ้นนี้ไปเกลี้ยงเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
อ่ะ
เลมอนอาจจะไม่ชอบ
อ่า
เนี่ยเลมอนเลมอนเลมอนชอบ
เดี๋ยวกินที่พื้นอ่ะ
celery
อืมเออจริงด้วยเลมอนชอบ celery
เลมอนชอบ celery ซีซี่ไม่ชอบ celery ซีซี่ชอบสตรอเบอรี่
อ่า
โอ้
celery จ้า
celery เต็มเลย
ชิ้นหนึ่งนะให้ซีซี่ชิมทำไมเลมอนเลมอนซี่มานี่มา
ซีซี่ไอ้เลมอน เลมอนกินไหม
Celery
กินน้ำแข็งอยู่
Celery
นั่นไงนั่นไง
ซีซี่
นั่นไง
ฟินสุดๆคงจะเย็นแล้ว
ซีซี่
น่าจะอิ่มแล้วล่ะกินไปเยอะแล้วนะป่ะ
พอแล้วอิ่มแล้ว เอ๊ะ
เออ
อร่อยไหมวันนี้
อร่อยเลย
สุขสันต์วันเกิดนะสุข
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ
หนึ่งปีแล้ว
สุขสันต์วันเกิดนะ สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ โอ้โห
ยังไม่หายดื้อเลย
โห เอาละกำลังดม
อ่ะเอาละเอาละช
น่าจะปวดฉี่เอ้ยฉี่เรียบร้อยเก่งนะซีซี่เลมอนฉี่ในถาดอึถาดฉี่เลยนะ
ี เอ
Good.
อ
อ่ะสำหรับเค้กนะคะที่แม่ปุ๋ยทำนะคะไม่จำเป็นต้องทำให้น้องหมาเนื่องในวันเกิดก็ได้นะคะคนไหนที่ดูอยากจะทำให้น้องหมากินในอากาศที่มันร้อนๆสามารถทำได้นะคะ โอเคซีซี่เลมอนลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อนแล้ว
บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย